ใหญ่เลยนะคะ เอาวันนี้อยู่กับเรานะคะสามคนนะคะทักทายสักนิดหนึ่งแล้วกันซานินะคะซานิ Af หกนะคะ
คชา F แปดครับ เฟรม F แปดครับผม
วันนี้สนุกกันยาวๆนะคะมีเพลงมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็หลังจากเราเดี๋ยวมีศิลปินอีกนะคะ เอาเลยไหม
แต่ตอนนี้อยู่กับเราก่อน
อยู่กับเราก่อนแต่ว่าต้องส่งให้คนคนหนึ่งก่อนนะคะส่งใครอ่ะของใคร
อ่ะ
ของคุณใช่ไหม
ผมเองครับผม
คุณเลือกได้เข้ากับฤดูนี้มากเลยเอาฟังเพลงนี้ดีกว่าจากเฟรมค่ะ
หน้าร้อนอย่างนี้นะฮะ ใครอกหักหน้าร้อนบ้าง Yeah หนีไปมีแฟนใหม่กันดีกว่า ร้องได้ช่วยกันนะครับผม บางครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวแต่ยังน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า แต่ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน พูดสับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด กลัวเมื่อเธอไม่จากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนเก่า เหมือนเก่าขาดเธอ